อัปเดตการมาของแบตเตอรี่เจเนอเรชันใหม่อย่าง All Solid State Battery ที่จะมาปฏิวัติวงการยานยนต์ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หลังจากผู้ผลิตแบตเตอรี่หลายค่ายเริ่มประกาศความสำเร็จ และนำ product ออกมาโชว์กันแล้ว ก็ถือว่าการมาของแบตเตอรี่แบบ All Solid State นะครับในตอนนี้ก็ใกล้เป็นความจริงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งผู้ผลิตหลายค่ายจากหลายชาตินะครับก็ได้ออกมาประกาศความสำเร็จและความคืบหน้าในการพัฒนาแบตเตอรี่แบบ All Solid State ซึ่ง EP นี้นะครับเราก็จะมาเช็คดูว่าแบตเตอรี่แบบ All Solid State ที่เตรียมผลิตจริง และแบตเตอรี่ชนิดนี้อาจจะมีการติดตั้งในรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อจำหน่ายในอนาคตอันใกล้ ขอเริ่มที่รายแรกที่มีการประกาศเปิดตัวแบตเตอรี่ All Solid State แบบพร้อมผลิตเชิงพาณิชย์เจ้าแรกของโลกก่อนนะครับ นั่นก็คือ Donut Lab บริษัทในเครือ Work Motorcycle จากฟินแลนด์ โดยมีการประกาศเปิดตัวแบตเตอรี่แบบ All Solid State ในงาน CES 2026 ที่ผ่านมา โดยสเปคของแบตเตอรี่แบบ All Solid State ที่ Donut Lab ได้เผยออกมานะครับ มีความหนาแน่นพลังงานสูงถึง 400 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัม ในขณะที่แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนทั่วไปนะครับอยู่ที่ 250-300 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัม เรียกได้ว่าจุไฟได้เยอะกว่ามากๆ และเรื่องของการชาร์จเร็วนะครับ ทาง Donut Lab เคลมเรื่องการรองรับการชาร์จจาก 0 ถึง 100 ได้เพียง 5 นาทีเท่านั้น รองรับการชาร์จซ้ำได้ถึง 100,000 รอบ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับแบตยุคก่อนนะครับ ชาร์จได้ราวๆ 5,000 รอบเท่านั้น เรียกได้ว่าเหนือกว่าเป็นอย่างมากเลยนะครับ และอีกประเด็นสำคัญคือไม่กลัวความร้อนและไม่กลัวความหนาว ซึ่งแบตเตอรี่ชนิดนี้รักษาประสิทธิภาพได้มากกว่า 99%แม้อุณหภูมิจะติดลบถึงลบ 30 องศาเซลเซียส ไปจนถึง 100 องศาเซลเซียส โดยทาง Donut Lab นะครับไม่ได้เพียงแต่โชว์ spec sheet ทาง Donut Lab ยังให้ดูผลลัพธ์ในรถคันจริงอย่างมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Work TS Pro และบทพิสูจน์นะครับก็ออกมาว่ารุ่นเดิมวิ่งได้ไกลถึง 217 ไมล์หรือ 350 กิโลเมตร ชาร์จเต็มในเวลา 35 นาที แต่แบตเตอรี่แบบ Solid State นะครับใส่แบตขนาดเท่ากันวิ่งได้ไกล 370 ไมล์หรือ 595 กิโลเมตร เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเลยนะครับ ส่วนเรื่องของการชาร์จนะครับก็ไม่เกิน 10 นาที ซึ่งผู้ผลิตนะครับบอกว่าจริงๆ ชาร์จเร็วกว่านี้ได้ แต่ตั้งใจเซตไว้เท่านี้เพื่อให้ biker ได้มีเวลาจิบกาแฟรอสวยๆ และประเด็นสำคัญนะครับนั่นก็คือแบตเตอรี่รุ่นนี้มีความปลอดภัยสูง ไม่มีทางติดไฟ แม้เกิดความเสียหายจากอุบัติเหตุ ส่วนวัสดุผลิตแบตนะครับก็เคลมว่าไม่มีส่วนผสมของแร่หายากและต้นทุนการผลิตที่ถูกกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน เอาแล้วไงเคลมแบตถูกกว่าแบตลิเธียมนะครับ ต่อไปแบตลิเธียมอาจจะอยู่ยากขึ้นก็เป็นได้ ข้ามมาที่ฝั่งจีนกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็มีการเผยข้อมูลออกมาว่าทาง Lead Intelligence ของจีน ได้บรรลุเป้าหมายสำคัญในการผลิตแบตเตอรี่แบบ All Solid State ในระดับอุตสาหกรรม หรือแบบ Mass Production เคลมกำลังการผลิตถึง 8 กิกะวัตต์ชั่วโมงต่อปี โดยทาง Lead Intelligence ได้พัฒนาสายการผลิตแบตเตอรี่ All Solid State แบบครบวงจร ครอบคลุมทั้งห่วงโซ่การผลิตทั้งหมด รวมถึงการเตรียมอิเล็กโทรด การผลิตเยื่ออิเล็กโทรไลต์แข็ง การประกอบเซลล์ การอัดด้วยแรงดันสูง รวมถึงการขึ้นรูปด้วยแรงดันสูงนะครับ อุปกรณ์นี้รองรับเคมีอิเล็กโทรไลต์หลายชนิด รวมถึงโพลิเมอร์ออกไซด์ซัลไฟด์และทาง Lead Intelligence ได้นำเอาเทคโนโลยี AI Digital Twin เพื่อปรับปรุงสายการผลิตและข้อบกพร่องต่างๆ การพัฒนาครั้งนี้นะครับ ทาง Lead Intelligence คาดว่าจะมีการลดต้นทุนต่อกิกะวัตต์ชั่วโมงมากกว่า 15%และเคลมความหนาแน่นของพลังงานในแบตเตอรี่ไว้ที่ 350-400 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัม ซึ่งในอนาคตนะครับ มีการคาดว่าทาง Lead Intelligence จะส่งอุปกรณ์ผลิตแบตเตอรี่แบบ Solid State ให้กับผู้ผลิตแบตเตอรี่ชั้นนำที่ใช้แบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็น CATL BYD BMW Mercedes-Benz Volkswagen และ Toyota ส่วนโรงงานผลิตแบตเตอรี่แบบ All Solid State แห่งแรกในจีน ตอนนี้ก็แล้วเสร็จเรียบร้อยนั่นก็คือบริษัทไฮลิกซึ่งเริ่มก่อสร้างโรงงานตั้งแต่มกราคมปี 2023 นะครับ โดยโรงงานนี้มีการลงทุนกว่า 5,000 ล้านหยวนเคลมการผลิตแบตเตอรี่แบบ All Solid State อยู่ที่ 10 กิกะวัตต์ชั่วโมง ซึ่งหลังจากที่เปิดโรงงานการผลิตแบตเตอรี่แบบ All Solid State แล้วนะครับ ทางไฮลิกยังมีการเปิดตัวแบตเตอรี่แบบ 6 in 1 แบตเตอรี่รองรับการใช้งานที่หลากหลาย โดยแบตเตอรี่แบบ 6 in 1 หรือว่าลิ่วเหอซีรีส์นะครับ ก็แบ่งเป็น 4 ซีรีส์ด้วยกัน โดยซีรีส์1นะครับสำหรับยานพาหนะขนาดเล็ก ความหนาแน่นพลังงานอยู่ที่ 250-300 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัม ผ่านการทดสอบการชาร์จ 1,500 รอบ และทดสอบความปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว ถัดมานะครับก็จะเป็นซีรีส์ 2 ที่จะใช้ติดตั้งใน eVTOL หรือว่ายานพาหนะขึ้นลงในแนวดิ่ง เคลมความเร็วการชาร์จถึง 15C และรองรับอุณหภูมินะครับอยู่ที่ลบ 20 องศาถึง 55 องศาเซลเซียส ลิ่วเหอซีรีส์ 3 นะครับ รองรับความหนาแน่นของพลังงานอยู่ที่ 280-360 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัม และลิ่วเหอซีรีส์ 4 รองรับในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้า เคลมความหนาแน่นของพลังงานที่ 360 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัม แหล่งต่อมานะครับนั่นก็คือไทหลาน New Energy สตาร์ทอัพด้านแบตเตอรี่ Solid State ที่ได้รับการ support จากทางฉางอาน ก็มีการระดมทุนเพิ่มนะครับอยู่ที่ 400 ล้านหยวนเร่งพัฒนาอุตสาหกรรมแบตเตอรี่รุ่นใหม่ โดยสตาร์ทอัพบริษัทนี้นะครับถือครองสิทธิบัตรกว่า 800 ฉบับ ครอบคลุมวัสดุแบตเตอรี่ การออกแบบเซลล์ กระบวนการผลิตแพลตฟอร์ม Solid State Safe Plus และเทคโนโลยีการตกตะกอนฟิล์มอุตสาหกรรมระดับซับไมครอน ซึ่งนอกจากทางฉางอานจะทำการ support แล้วนะครับ ยังมีการพัฒนาร่วมกันด้วยการเปิดตัวแบตเตอรี่แบบ Solid State ไร้แผ่นกั้น ส่วนฝั่งญี่ปุ่นนะครับก็จะมี Toyota ที่มีการพัฒนาแบตเตอรี่แบบ All Solid State มาหลายปีแล้ว และจะมีแผนการติดตั้งในรถยนต์ไฟฟ้าในปี 2027 หรืออาจจะปี 2028 โดยปลายปี 2025 นะครับ ทาง Toyota และ Sumitomo Metal Mining ก็ได้บรรลุข้อตกลงการพัฒนา Solid State Battery ร่วมกัน เพื่อผลิตวัสดุแคโทดสำหรับแบตเตอรี่ Solid State ในปริมาณมากๆ โดย Sumitomo Metal Mining นะครับมีการวางแผนที่จะเริ่มผลิตวัสดุแคโทดปริมาณมากโดยเร็วที่สุดในปีงบประมาณที่จะเริ่มต้นในเดือนเมษายน 2028 ซึ่ง Toyota เป็นหนึ่งในผู้ผลิตรถยนต์ Mainstream ที่ลงทุนพัฒนาเทคโนโลยี Solid State Battery ซึ่งเทคโนโลยีใหม่ของ Toyota นะครับเคลมว่าเมื่อนำไปติดตั้งในรถยนต์ไฟฟ้าในปี 2027 หรือปี 2028 ที่จะถึงนี้นะครับเคลมระยะทางวิ่งสูงสุดถึง 1,198 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ ซึ่งจะเริ่มติดตั้งในซูเปอร์คาร์ Lexus รุ่นต่อไปที่ถัดจาก Lexus LFA และเคลมอายุการใช้งานนานถึง 40 ปี ก็ถือว่าแผนการพัฒนาแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ยังคงพัฒนาแบบก้าวกระโดดและใกล้ถึงจุดอิ่มตัวแล้วช่วงปี 2023 นะครับ การชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าด้วยความเร็ว 3C รวมถึงการเคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ 500 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ ยังคงเป็นตัวเลขที่ว้าวมาก แต่ปี 2024 นะครับ ก็มีการพัฒนาความเร็วในการชาร์จในระดับ 5C ถึง 6C กันแล้ว ส่วนตัวเลขระยะทางที่เคลมไว้ที่ 500 กิโลเมตร ก็กลายเป็นเรื่องธรรมดา และปี 2025 ที่ผ่านมานะครับ เคลมความเร็วการชาร์จไว้ถึง 10C ถึง 12C กันเลยทีเดียว รวมถึงการผลิตแบตเตอรี่จากวัสดุหรือวัตถุดิบที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ และปี 2026 นี้เรื่องของ All Solid State Battery ที่พูดกันมาอย่างเนิ่นนาน ก็เริ่มมีภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change world กับเรา NEOTECH_THAILAND.